สวัสดีเจ้าพบกับช่องป๊อกกะแด๊ก Channel เจ้า วันนี้ก็จะปามาแปลงลาบหมูเจ้า แต่จะเป็นสูตรของแม่เนอะแม่เป็นคนลื้ออาจจะเป็นลาบลื้อก็ได้ เนาะเดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลย ก่อนอื่นเราก็จะเอาจิ้นมาซอยก่อนเนาะ ลืบลืบว่าตีเป็นมันๆเป็นเป็นเอ็นมันออกเนาะเจ้า ปาโท มีดก็ค่อยคมไปเนาะ <laughs> อันนี้ถ้าจะได้ลาบหลายรอบเพราะ <laughs> เขียงมันน้อย อันนี้ตอนลาบจะบ่เอาก้อนเลือดใส่เตือเนาะ จะไปใส่ตอนปรุง ซอยตีนน้อยๆมันจะได้ลาบง่ายๆเรียกเวยๆ สันนอกมาหม้อเลยนี่ อืม แฮมก็จะฮื้อไอ้ ซอยหอมแดงสะไคร้ไว้เดี๋ยวเราจะมีกัน เปิดเคียงใหม่ <laughs> โอเค วันนี้เราก็จะมาลาบกันเลย จิ้นหมูมันตึงบดติดมีด เพราะว่ามันมันมันมีความมันอะ อือหือ ลาบกินปีใหม่เนาะจะได้มีโจกมีลาบ ใกล้จะเรียกละ เอาก้อนเลือด ลาบตัว ตะกี้ว่าจะมาเอาลาบตัวแล้วนะ แต่สีมันบ่ค่อยแดงจะได้เนาะ เดี๋ยวลาบใส่ รอบแรกรอบเดียวพอละ เขียงก็น้อยเนาะ เปิงใจสักหน่อย ลาบหมูนี่เครื่องต้องถึง เพราะ ตอนนี้ก็ลาบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวจะไป ต้มเครื่องใน แล้วก็ เจียวหอมแดงกับ ตะไคร้
เนี่ยลอง
กับนี่เขาก็ ต้มเครื่องในเสร็จแล้วเนาะ จะมาซอยกันก่อน ใส่ชาเปิดบะเอานี่เนาะ จะเอาตรงกลางออก
นี่ก็ไว้นะให้เขียนปะ
น้อยมากเลยพอละ หืมไม่สีขมเลย อ่ะจิ้มอันนี้อ่ะ
อันนี้แบบนี้
อันนี้กันไง บอกไป จิ้มมาจิ้มกันไป
ใส่ที่
เหมือนกันเนี่ยเหมือนกันเดี๋ยวก่อน
ไม่รู้สิ
อ่ะโอเค ขอเอากางไส้มันออกหน่อยบอกว่าไม่มักที่สุดเลยกางไส้นะ กำลังได้เลนมาใหม่เฮอเลน ซอยน้อยๆของ สาวน้องนี่เหรอ เออมันต้องซอยของอีแหละที่มันซอยยาวไว้ช่างมันเถอะช่างมันเถอะ
ต้องตัวนี้ ปีใหม่นี่เลยมากเลยเจ้า ต้องบอก
อันนี้ดีนักๆนี่คือแบ่งหลายบาทเนี่ย
นี่ลูก ได้กินแล้ว
มา กับนี่เขาก็จะมายำ ยำลาบกัน ไปทางคุณหน่อย เดี๋ยวให้พอก่อน นี่เขาเจียวไปหมดละ มีสไครหอมแดงแล้วก็ ต้นหอมผักชีผักไผ่หอมดวนเนาะ โอเค เอามายำกันเลย จะใส่เลือดไปก่อนหน่อยหนึ่ง พอยังสละ
ถามท่านสัว
น้ำต้มใส่หน่อยหนึ่งเนอะ แล้วก็เอาน้ำต้มนี่ใส่หน่อยหนึ่งเนาะ ปล่อยให้มันเย็นก็เนิ่มอันจิ้นจะซุกนะ โอเค อันดับแรก พริกป่นใส่ไปเลย เผ็ดๆหน่อย มีจอนนะสละ ข้าวคั่ว ข้าวคั่วก็ไม่ได้ซื้อคนเดียวแหละเออไม่ได้ตามคนเดียวแหละซื้อมา พริกลาบใส่ตัวให้หน่อย พอก่อน เกียร์
น้ำกินเลย
พอก่อน <laughs> กลัวเค็ม แล้วก็อูมามิ ใส่นักใส่แซ่บนักเนาะ
ไปเลย
<laughs> ใส่ไปหน่อย บางไว้ก่อน <laughs> แล้วก็อันอย่างแฮมนี่ มันตั้งใจเด้อเนาะ เดี๋ยวเรามาโกนให้เข้ากันก่อน อันอื่นก็ใส่ที่หลัง มีมือนั่นต้องใส่ที่หลัง กำได้เลย เลือดน้ำน้อยบอก มันแคบน่ะ เดี๋ยวขอใส่เลือดน้ำน้อยนะจ๊ะมันแค้นลำไป
มันนาน น้ำตกอ่ะ
ช่วยกันทำมากินค่ะจับค่ะ โอเค ชามาแควนใส่ให้ได้ ฉันต้องใส่มาแควนตัว ลืมใส่มาแควน <laughs> ใส่หมดเลยหรอ ก็ว่าใส่กำน้อยก่อน ใส่กำน้อยก่อนเนาะ
โจน่ะ
โอเคพอก่อน ลืมมาแขวนค่ะ เราต้องเอาเนี่ย ฟันมันถึงจะเข้า ถ้าเอาอย่างก็ปากโคเลโคเลอีมัน ไม่ค่อยได้เข้าจีนแล้วค่ะ
ลองลองใส่ของ
เดี๋ยวเราพอเครื่องในใส่นะ <laughs> เป็นลาวเครื่องใน <laughs> เครื่องในว่ามาก โอ้ ขอโทษค่ะ ตกหยอกเข้ากล้อง เดี๋ยว
อืม เป็นห้อง
เดี๋ยวเครื่องในใส่ก่อน อืมต่อไปเราจะเอาอย่างก็ ถ้าใครก็ผมแดงใส่เนาะ ใส่ไปหน่อยเดียวกันบอก
หมดเลย
นี่มันล่ำข้าวนะ
เดี๋ยวมันลำ
สักไคร้น่ะหมดเลย หอมแดงเดี๋ยวแบ่งใส่ก่อน เพื่อโหยหน้า กระเทียมเจียว ใส่นี่กระเทียมเจียวนี่ งูนี่ตัดกว่ามันออกกันนี่
ใช่ไหมนะใช่ไหม
ตัดหายใจอย่างนี้นี่ รอก่อน หนักขนาดเนี่ย ลุกไหมล่ะ หอมตึงข้าวคั่ว หอมตึง ก็ มี มีตะไคร้มีหอมแดง หอมเตรียมซื้อมา <laughs> กระเทียมเจียว ซื้อมานะคะ กับนี่คลุกเสร็จละ ขั้นตอนต่อไปผักไผ่หอมดวน บะโยกก็เนื้อมันนะนี่ ผักไผ่ หอมดวนหน่อย ต้นหอมผักชี เอาเนาะ
เธอคิ้วอ่ะ
พอแล้วบอกคนน้อยเดียวน้อยเดียวพอแล้วบอก
คนมาเข้ากัน ก่อน
พักไหนแล้ว อันนี้เป็นสูตรของแม่เนาะ สูตรใครก็สูตรใครเนาะมีผิดมีถูกการทำกับข้าว เนาะ
กินได้ก็กิน
กินไม่ได้ก็กิน <laughs> กินไม่ได้ก็กินค่ะ
ว่างไม่ได้มันเป็นจีน
เสร็จเรียบร้อยไหนจิ้มก่อน นี่เสร็จละ ลาบหมู สูตรแม่ ลาบลื้อเนาะแม่เป็นคนลื้อ
แบบลือ
อืมแต่สูตรไผ่ก็สูตรมันนะเนาะพี่น้องอันนี้มันจะหอมข้าวคั่วบักแควน แล้วก็หอมเจียวเนาะมูมี
หอมแดงเจียว
อืม
จะไข่เจียว
จักไข่ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเราจะมาจิ้มกันหน่อยหนึ่งก่อนอื่นขอแก้ขาวสักหน่อยเนาะเพราะว่า ของที่มันมีกลิ่นเนาะ <laughs> อัน ไผ่มากินดิบก็เอาไปคั่ว ก็เดี๋ยวก็จะแบ่งคั่วเหมือนกันอะ อู้ออกกล้องได้ว่าจะแบ่งคั่ว <laughs> ไผ่ก็หาไปคั่วโคตรเนอะ ใส่สักหน่อยก่อน ขออนุญาตใจมือเนาะ ล้างมาละ อืม พี่น้อง พักกันหน่อย ประมาณนี้ละ กินให้หน่อย อืม มา
เหี้ย
มาแหมสกกำ อืม เหมาะ สุดยอด ลาบเครื่องใน <laughs> มาพอเครื่องในเหรอ อืม โบกตะกี้ฮ้อนต้องหงาบอืม ไปแล้วเจ้า ฝาก กด ไลค์กดติดตามฮือช่องป๊อกกะแด๊ก Channel เนอ เดือนหน้าก็จะหาคลิปใหม่ๆมาลงเพราะว่าช่วงนี้ ทำได้แค่วันหยุดเจ้า พอพอดีทำงานเข้ากะเลยบ่มีเวลาถ่าย เดือนหน้าเอาอาจจะมาแปลงซาจีนก็ได้ต้มไก่ก็ได้เนาะ ลาก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ